สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็วและกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง จากผลกระทบเหตุอุทกภัย โดยลำเลียงน้ำดื่มสะอาดบรรจุขวดและถุงยังชีพพร้อมสิ่งจำเป็นเบื้องต้นให้แก่ชาวบ้าน ในพื้นที่บ้านศพอาวหมู่สี่ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด สิบเก้า ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ